รางวัล Popular of the Year นะคะ เราเปิดโหวต 100 Finalist ที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีการเปิดให้ประชาชนร่วมโหวตตั้งแต่ 7 กุมภาถึง 8 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ thepeople.co ค่ะ ปีนี้นะคะจำนวนโหวตทำให้ทีมงานใจฟูมาก มีมากถึง 3,776,575 โหวตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และบุคคลที่คว้าตำแหน่ง Popular of the Year ไปครองด้วยคะแนนสูงสุดจากการโหวต 48.3% นะคะ ได้แก่ คุณอิงฟ้าวราหะค่ะ นักแสดงและนางงามผู้เป็นที่จับตามองนะคะ ก้าวสู่บทบาทใหม่นะคะ ในภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามค่ะ ตอกย้ำเส้นทางในวงการบันเทิงด้วยความสามารถและเสน่ห์ที่โดดเด่นนะคะ ส่วน รางวัลหรือว่าอันดับต่อๆไปเนี่ยทุกท่านก็สามารถติดตามรายละเอียดได้จากภาพสรุปบนหน้าจอนะคะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณอิงฟ้ารับรางวัลค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ รางวัลจาก The People Awards ด้วยนะคะสำหรับ Popular of the Year นะคะ ก็อันดับแรกเลยต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันโหวตโดยเฉพาะ แฟนคลับนะคะด้อมปลาสวายของพี่ฟ้ารวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะที่เห็นว่า เราเหมาะสมกับรางวัลนี้ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการตั้งใจทำงานหรือว่าความมุ่งมั่น ความพยายาม ความตั้งใจที่จะสื่อไปถึงแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ เยาวชนได้เห็นว่าจริงๆ เราคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง อย่างตัวฟ้าเองนอกเหนือจากการเป็นนางงามก็สามารถที่จะเป็นนางแบบ นักแสดง นักร้องได้ โดยที่สามารถต่อยอดให้กับตัวเอง ครอบครัวรวมถึงองค์กรที่เราได้ทำงานนะคะ แล้วก็ดีใจที่หลายๆ คนยกให้เราเป็นอีกหนึ่งในการขับเคลื่อนหรือว่าเปลี่ยนแปลงสังคม อาจจะเห็นนางงามที่ในรูปแบบใหม่ที่มีความมหาชนมากขึ้น หรือสามารถทำอะไรได้มากขึ้นนะคะ ก็ดีใจมากๆสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝัน มีความมุ่งมั่น ความพยายาม ความตั้งใจ สุดท้ายแล้วความพยายามไม่เคยทรยศใครค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอิงฟ้าวราหะนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา และที่ไม่ลืมขอบคุณเลยก็คือแฟนคลับและผู้ที่ร่วมโหวตให้กับเธอทุกท่านเลยค่ะ